Battle Spirit ดวลการ์ด
สวัสดีครับ ผมไฟเตอร์นาย
และผมไฟเตอร์เชอร์วันนี้เราจะมาพากย์การแข่งขัน รอบชิงชนะเลิศงาน Battle Spirit Core League
ที่ไอซ์แลนด์ฮอลล์ชั้น 3 ศูนย์การค้า Fashion Island
ในวันที่ 7 สิงหาคมปี 2565 ถ้าพร้อมแล้ว Gate Open ไคโฮ
Gate Open ไคโฮ ก็จะเป็นการเจอกันระหว่าง deck สีม่วงและสีม่วงด้วยกันนะครับ
โดยขอเรียกเป็นสีม่วงฝั่งซ้ายครับกับสีม่วงฝั่งขวาครับ อันนี้ปังฉุบหาผู้เริ่มก่อนนะครับ ก็ น่าจะฝั่งซ้ายเป็นฝั่งเริ่มก่อนนะครับ
ใช่ครับ เขาไม่ต้องดูมือเลยเหรอครับ เขาเริ่มก่อนโดยที่
มั่นใจมากครับเกมการนี้ตั้งกระดานก่อน อาจจะรู้แล้วครับว่าอีกฝั่งเล่นสีอะไรเลยเลือกที่เริ่มก่อนหรือเปล่า โอ้บ้านนี้ไม่เห็นมานะ
เออ เขาแปะปราสาทงูนะครับ
ปราสาทงู
ครับผม
แอบสายผ่านครับผมแปลกมากไม่ค่อยเห็นในช่วงนี้ครับปราสาทงู
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นเล่นบ้านโจหกกันนะครับสีม่วง แต่เพราะเป็นลิติอันก่อนครับเลยมีการปรับเปลี่ยนโครงเด็กภายในเล็กน้อย
ใช่ครับ แสดงว่าเขาใส่คอส10ใบนั้นแน่ๆเลย ทางฝั่งขวานะครับ turn ที่2เขา แปะบ้านในมือ33นะครับจั่วการ์ด1ใบแล้วก็ set burst ผ่าน turn นะครับ
โอเคแล้วก็ผ่านเธอไปฟัง5คอครับ
ผมเห็น Lightning Shion ครับเขาจั่วได้
แต่ว่าอาจจะเป็นกึ่งลูกครึ่งงู
ใช่ครับ
เบิร์ดเซตครับ ผมไม่ค่อยเห็นนะครับเนี่ยสีม่วงเซตเบิร์ด
เขาจ่ายหาราโช
ราโชหาของครับ
นะครับผม มาแล้วครับ
ทิ้ง4ครับโจ2โอ้มีคอร์ส8ครับขุดขึ้นมานี่สนุกแน่นอนโจ2ครับเอาเบิร์ดบอกเมื่อใช่ไหมครับเอาไม่ใช่ครับมือพ่วงครับกีทันเด อร์ทันเดอร์
Greed Thunder นะฮะ
โอ้ยแย่ครับ
My God นะครับตอนนี้
เลย ใช้คอไปแล้วด้วยครับ ดูมือ
เป็นการเช็คข้อมูลนะว่าอีกฝ่ายเล่น deck ประมาณไหนนะ
ดูหลุมครับดูหลุมดูว่าชุดขุดขึ้นมาจะโดนอะไรบ้าง ก็
แปะบ้านเบอร์33
แปลเหมือนกันครับจัวหนึ่ง
ครับผม คอเหลือ1เม็ดนะฮะแล้วก็ผ่าน turn เลยนะครับ
กับบอร์ด3ใบครับ3ซิมโบ มือ2เพราะโดนคีทันเดอร์ไป
โอ้เป็น turn ต่อ turn เลยฮะ Phoenix Cannon นะครับผม
แคนนอนครับ ยิงราโชครับยิงบ้านงูต่อ
ตัดบอร์ดยับเยิน
ตัดบอร์ดตัดมือตัดบอร์ดครับตอนนี้ฝั่งขวาดูได้เปรียบมากเลยครับคุณนาย
เป็นการแบบ ตัดบอร์ดตัด gem ตัดมือ ตัดทุกอย่าง ไม่เหลืออะไรเลยนะฮะ
สีม่วงครับยากครับมือ3ใบ ดูหลุมเลยครับเหลืออะไรบ้างเนี่ย
ผมไม่เห็นภาพการกู้เกมคืนเลยนะแต่
แต่ผมเห็น
เป็นการ
แต่ผมว่าผมเห็นไหมว่าใบกู้มือครับ ไม่ใช่กู้มือกู้เกมผมเห็น
อ๋อ
อันติเมตใบนั้นอยู่ แต่ตอนนี้ครับลงคอสี่ครับ
คนนี้บอกว่าโม่3นะครับ แล้วก็หยิบสปิริต1ใบขึ้นมือนะครับที่เป็นสีม่วงครับ
เหมือนกันครับ ในแทส ใช่ครับสีม่วงในแทสครับ ก็ ของเยอะมากครับโดนทั้งทิ้งโดนทั้งราทั้งราโชเองหยิบไรเดอร์ครับ มา
คนนี้บอกว่า Excel นะครับ จ่าย5ลด3นะฮะ
ครับ
ครับผมขุดเผ่ามังกรมรณะนะครับ1ใบ
ครับ
ครับผม
ก็มีคอร์ส8ครับอาจจะลงคอร์ส8แต่หลุมก็ทรัพยากรเยอะครับต่างจากอีกฝั่งขวาครับที่ไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับเล่นแค่ Phoenix Cannon แล้วก็เล่น Burst เป็น Great Thunder ครับ ก็ไม่เป็นการทำหลุมเลยครับทำให้ ค่อนข้างยากนะครับในการสเปรย์บอร์ดฟรีนะครับเพราะว่า บอร์ดยังมี gem แดงกับ gem ม่วงอย่างละเม็ดเอง
ใช่ครับ
ก็เป็นช่วง ตั้งกระดานครับของฝั่งขวาครับ
บอร์ดนี้เป็นบอร์ดที่ย่ำแย่นะสำหรับฝั่งซ้ายนะฮะ โดนตัดเกมตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ
ครับแม้ว่าจะได้เริ่มก่อนครับได้จั่วก่อนแต่ก็มือที่จั่วโดน Great Thunder กินไปหมดแล้วครับ
ใช่ครับ เหมือนมันต้องตั้งเริ่มต้นใหม่นะ
ครับ ก็สิ ฝั่งขวาครับนับคออยู่ครับ ลงคอร์ส1 ครับ
1 ลด1นะครับ
ลด1ครับไม่ใช้ Excel ครับ
ก็จ่าย2ลงราโชเหมือนกันครับ
อ๋อ ครับอ๋อคนลงฝั่งขวา
โอ้ ผู้เล่น2 คนนี้มีพรสวรรค์ในการหาราโชมากนะครับ ถึงจะ limit 1ก็จะเห็นทั้งคู่เลยนะ ใช้ทั้งคู่
แต่ เราโชว์ฝั่งขวาครับได้กดโซคอครับอม3คอทำลาย Nexus ไปอีก1ใบครับ
ครับผม
ก็ฝั่งซ้ายแย่ครับโดนกินกระดานทุก turn อย่างนี้ก็ไม่ไหวครับ เทพมารม่วงครับ
เทพมันม่วง
ดึงคอครับดึงคอลง reserve 1เมตรครับ มาลงนะครับ ตีครับสกิด1ทีก่อน นี่เนี่ย1ซิม1ซิม 1,000 ไม่แฟนนะครับ บล็อกเลย จะตายยังก่อนฝั่งซ้ายบอกยังก่อนครับขอ Excel ก่อน ก็จ่าย Excel ครับจ่าย3ครับ
เวลาบล็อกปุ๊บ คนบล็อกก็จะเป็นแฟต1นะครับ
แฟน1ครับได้1คอ ก็การ ก็คอส1ก็ปะทะกับลมแล้วครับไม่เจ็บครับ ฝั่งซ้ายครับไม่อยากเสียอะไรมากกว่านี้ครับกลัวโดนท่า4ซิมโบครับเพราะว่าทุกคนก็คงเล่นท่านี้กันถ้าเล่นเด็กนี้ แม้ ถึงโดนเมื่อกี้เข้าไปถ้ารับก็4ซิมโบก็เสี่ยงอยู่ดีครับเพราะว่า ตัวเองก็ไม่มีการ์ดไปแก้เกมอีกฝั่งเท่าไหร่เพราะว่าโดนตัดมือไปหมดแล้ว แถมกระดานก็ไม่เหลือแล้ว
อย่างนี้นี่เอง
คิดอยู่ครับ กับการ3ใบบนมือ
ก็เขาลงเทพมันม่วงครับ
เทพมารม่วง อ๋อลงเหมือนกันแต่จ่ายสดเยอะเลยจ่าย6เคลียร์ทางด้านคอร์ส1มานะครับก็ผ่านเทิร์น โอเคครับ
ก็เป็น turn ของสีม่วงฝั่งขวานะฮะ กับคอ 8 เม็ดนะครับ
8 เมตรนี่ดึงคอตี4 symbol ตี1โอ้จบแล้วครับ
โอ้
อย่างนี้จบแน่นอน1ถอด2ลง แทนครับไม่มีใบกัน
เดี๋ยวนะครับเขาเลือกที่จะ สลายได้ด้วยเหรอครับเนี่ย
ไม่ได้ครับไม่ได้ยิงไม่ได้ครับ ก็ Imagine Brave ครับไม่ต้องสลายนะครับ ก็แต่ก็เป็นก็ยอมแพ้ครับ ก็ โดนตี1 สกิด4สกิด1ตาม4
หนึ่ง ใช่ครับเป็น combo มาตรฐานของสีม่วงแผ่นนี้นะครับถ้าไม่คอยฝ่ายไม่มีใช้นะแล้วก็
จบเลย ตี1สกิด4
ใช่ครับ
ก็จบไปแล้วครับสำหรับรอบชิงชนะ Battle Spirit ในวันนี้นะครับ
ครับผม การที่ม่วงเจอม่วงในรอบชิงนั้นแบบ
วัดมือครับเอาพูดตรงๆคือวัดมือ
ใช่ครับ
ก็ใครขึ้นท่าดูดคอได้ก่อนก็ชนะครับ
ครับผม
แต่เมื่อกี้ฝั่งซ้ายน่าจะยับหน่อยครับเพราะว่า
โดนกีทันเดอร์
โดนกีทันเดอร์โดนคานอน
โดนฟินิกแคนนอน
โดนดาโชกินทุกอย่าง
ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม YouTube Kidzncardz Channel หรือถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตาม Facebook Thai Battle Spirit ไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไฟเตอร์นายก็ขอตัวลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ